สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวคือเก่าละจ้ะ มื้อนี้ก็มื้อวันหยุดเนาะ ก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ก็บ่จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้คือเก่าค่ะบ่แม่นแกงเปอเด้อจ้ะมื้อนี้สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม จ้ะเตรียมเครื่องไว้แล้วหน่อไม้ส้มยายดาวก็ล้างแล้วหน่อไม้ส้มขวดเด้อจ้ะ เนี่ย เขาเจ้าใส่ขวดแบบนี้ เขาเจ้าเอามาฝากเนาะหม้องเฮ็ดงานลูกชายเพิ่นเอามาฝากยายดาวก็เลยมา สิมาแกงใส่ไก่ วัตถุดิบของเราก็มีหน่อไม้ส้ม ตะไคร้ ข่าหั่นเป็นแว่นแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็มีอั่น พริก หอมกระเทียมหอมแดงตำพออั่นบุบๆจ้ะแล้วก็เนื้อไก่อันนี้เป็นน่องไก่ยายดาวซื้อน่องไก่มาน่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมาแกงใส่ แล้วนี่ก็สิเป็น ใบมะกรูด ยายดาวก็สิไว้จ้ะ ก็สิใส่แกง อันพริกเขียวๆนี่ยายดาวก็สิเฮ็ดเป็นลูกโดดใส่จ้า ก็สิเฮ็ดเป็นลูกโดดใส่เนาะแล้วก็ ขาดบ่ได้ นางเอกหมอลำ ผักอีตู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอัน หม้อต้มน้ำเราเนาะต้มแล้ว เร่งไฟกัน ยายดาวต้มน้ำแล้วจ้ะ ในหม้อต้มยายดาวก็ใส่เกลือใส่หยังไปเรียบร้อยแล้วเนาะ มาจ้ะ ดาวก็สิเอา ข่าตะไคร้ ลงหม้อ วิบวับวิบวับวิบวับเด้อจ้ะพี่น้องมีดนตรีฟังพร้อม จ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริก หอมกระเทียมนะจ๊ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดาวแหน่เด้อจ้า รอน้ำเดือดเดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ลงเนาะจ้ะพี่น้อง หม้อของเราก็เดือดแล้วเนาะ มาพี่น้องเอาไก่ใส่เลยบัดนี้ นี่เนื้อไก่ของเราใส่ลงไปเลยจ้า เอาไก่ใส่ลงไปแล้วเราก็ตามด้วย หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองของเรานั่นแหละจ้ะ มาเด้อแกงแบบ แกงแบบบ้านๆเรานี่ล่ะพี่น้อง บ่ต้อง พิธีพิตองอิหยังมากมายเนาะจ้ะ ถ้าหม้อเดือดอีกเทื่อโอ้ย ลืม ใส่นี่เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ลูกโดดเฮา โอ้ย จวดจ้าดพี่น้อง มาถ้าเบิ่งตอนหม้อมันเดือดอีกเที่ยนึงเฮาค่อยปรุงเครื่องเนาะจ้า หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮามาปรุงเครื่องกันเลยเด้อจ้า รสดี ผงนัวจ้า น้ำปลาร้า ใส่ตามเจ้าของต้องการเลยจ้าจ้า ใส่หน่อยใส่หลาย ใส่ลงไป คนจ้ะพี่น้อง ชิมก่อนเนาะ จืดจางจั่งใดค่อยเอาน้ำปลาเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ยายดาวบ่ทันได้ใส่น้ำปลา เพราะว่าในน้ำต้มนี่ยายดาวใส่เกลือไปแล้วนะ อืม แซ่บพี่น้อง เหยาะน้ำปลานิดหน่อย พอ โอ้ยแซ่บแฮงเด้พี่น้องเอ้ย รอเดือดอีกสักพักหนึ่งเฮาค่อยมาใส่ผักอีตู่เนาะจ้า แกงเฮากะสุกแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮามาใส่อั่นผักอีตู่กันเนาะค่ะ ยายดาวมัก ใส่อย่างหลายๆจั่งซี้เลยเด้อจ้า มักจ้ะ มักไผมักมันนะ โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย หอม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  มาเด้อจ้า ถือถ้วยมาผู้ละอั่น อย่าเอาถ้วยใหญ่หลายเด้อล่ะ เอาถ้วยน้อยๆ ชิมผู้ละคำพอ <laughs> มันหม้อน้อย โอ้ย เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ มาจ้า มากินแกงหน่อไม้กับแม่ยายดาว แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่เด้อจ้า